สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ มาค่ะมาค่ะใครสาวกเมนูเส้นมาค่ะ มามากับเมนูเส้นค่ะนะน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะวันนี้ค่ะการเอามาแบ่งปันนะคะเป็นสูตรที่แบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแค่ทำน้ำซอสเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนึกอยากจะกินตอนไหนนะเราก็เอามาคลุกๆเคล้าๆด้วยเครื่องที่เรามีนี่แหละการก็จะมีของการตามที่เห็นเนาะเออลูกชงลูกชิ้นโอ้โหสะดวกสบายค่ะแล้วก็กระเทียมเจียวได้แบบหอมๆเลยนะการก็ยังไม่ได้เจียวเดี๋ยวเรามาเจียวไปพร้อมๆกันนะคะค่ะวันนี้นะการก็จะใช้เป็นเส้นเล็กเส้นเล็กตาดอกบัวนี่แหละโอ้โหเหนียวนุ่มชุ่มใจเลย <laughs> กินดีกินอร่อยนะค่ะหลายๆคนติดใจนะเออการก็ชอบเพราะเส้นข้าวเหนียวนุ่มดีค่ะก่อนอื่นเราจะทำน้ำซอสนะคะการจะตวงน้ำซอสโดยการใช้ทัพพีอันนี้นะตวงหนึ่งทัพพีอันนี้เท่ากับห้าช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวค่ะสองทัพพีนะคะ ซอสปรุงรสหนึ่งทัพพีห้าช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมหนึ่งทัพพี อันนี้จะเป็นซอสพริกนะคะซอสพริกสองทัพพี น้ำส้มสายชูสองทัพพี น้ำเปล่าก็จะใส่ไปประมาณห้าทัพพีนะคะ สามสี่ห้าหกแถมทัพพีหนึ่ง <laughs> การจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะสักประมาณ สี่ช้อนน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดเลยเอาเท่าที่เรามีเนาะ นี่ค่ะของการจะใส่ลงไปสักประมาณสี่ช้อน เกลือป่นค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนชาเมื่อใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคน ให้น้ำตาลละลายอ๋ออีกอย่างหนึ่งเนาะซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะมันต้องมีซีอิ๊วดำ <laughs> การยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำการจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวาน สักประมาณเดี๋ยวดูสีสันก่อน อ่าอันนี้หนึ่งทัพพีนะคะ ถ้าดูแล้วสีมันยังไม่ขึ้นเงี้ยอ่าอันนี้การจะใส่ลงไปประมาณสองทัพพี ก็ประมาณสิบช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ ใครจะใส่พริกป่นใส่ได้นะแต่ของการนี่เดี๋ยวลูกกันกินด้วยเด็กเล็กๆอ่ะเนาะการก็จะไม่ใส่เอาไว้ปรุงข้างนอกเอาคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมรสชาติดูก่อนนะการจะพยายามปรุงให้แบบว่าเติมข้างนอกให้น้อยที่สุดอ่ะเนาะอ่าแบบเราตักเราก็คลุกเราก็สามารถกินได้เลยอย่างเงี้ยถ้าเราจะเติมก็คือเติมพริกป่นเติมถั่วป่นอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มความหอมความแซ่บ นะในรสชาติบอกเปรี้ยวหวานเค็มอะไรพวกนี้คือจะให้มันอยู่ในน้ำซอสนี้อ่าเดี๋ยวการก็จะชิมรสชาติก่อนเนาะที่การปรุงลงไป มีความเปรี้ยวแล้วนะ มีความเค็มแล้ว แต่ว่าความหวานอะหวานอ่อนๆค่ะการจะเพิ่มนะน้ำตาลทรายค่ะอีกสักประมาณสองช้อน อ้าวในขั้นตอนเนี้ย ชิมก่อนนะอ่าใส่ตามการขั้นตอนแรกแล้วก็ชิมดูไอ้นี่ในส่วนของการนี่ขั้นตอนปรับเพิ่มปรับเพิ่มรส อ่าแล้วก็ ผู้ชิมการเขาบอกว่ายังเปรี้ยวไม่พอการก็จะเพิ่มน้ำส้มสายชูนะคะอีกสักประมาณสองช้อนโต๊ะ ชิมค่ะชิมชิมให้ถูกใจ การคิดว่ารสชาติถูกใจเราแล้วค่ะนะของการจะมีความเปรี้ยวนำเค็มกับหวานเท่าๆกันนี่ค่ะเราได้ส่วนผสมน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบนี้นะคะเราก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะเพื่อยืดอายุเราก็สามารถเก็บใส่กระปุกเนาะใส่ตู้เย็นพอเวลาเราจะกินก็แค่มาลวกผักลวกลูกชิ้นเนาะแล้วก็เอามาคลุกๆเคล้าๆนั่นไงเราก็ได้ละก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยอร่อยด้วยฝีมือเรานะคะไปค่ะไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์การกินก๋วยเตี๋ยวแห้งขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนี่แคบหมู วิธีการทำแคบหมูแบบนี้นะทอดให้หนังฟูๆกรอบๆการทำคลิปเต็มไว้แล้วเนาะ เราสามารถทำแล้วเราก็แช่น้ำมันเก็บเอาไว้ในตู้เย็นเนาะพอเวลาเราจะกินนะคะเราก็เอามาทอดเฉพาะพอกินนี่เลยค่ะ การก็จะไปควักขึ้นมา เนี่ยพอเวลาเราทอดทอดกากหมูอ่ะให้หนังพองฟูอ่ะใส่ตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อนได้เลยเนี่ยเราจะใช้ความร้อนนะคะกลางๆให้ค่อยๆร้อนขึ้นมา หลายๆคนก็บอกอ้าวแล้วมันจะไม่ด้านเหรออ่าหนังหมูจะไม่ด้านเหรอแล้วมันจะพองเหรอมันจะฟูเหรอดูค่ะดูของการไปเรื่อยๆนะการใส่ตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อนนะเนี่ยค่ะตั้งแต่น้ำมันยังเป็นไขยังเป็นไขอยู่เลยเพราะว่าการเอาออกจากตู้เย็นมา มันจะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ใดๆนั้นคือเราต้องคนนะคะจะใช้วิธีการทอดแบบทอดข้าวเกรียบเนาะ พอน้ำมันเขาเริ่มร้อนนะคะหนังหมูเขาก็จะพองของเขาเองเนี่ยค่ะแต่เราก็ต้องคอยกดนะใช้วิธีการกดกด พอเวลาเขาจะพองอ่ะเขาจะพองแบบเร็วมาก ไม่ต้องรอให้น้ำมันแบบควันท่วมแล้วค่อยทอดไม่ต้องค่ะไม่ต้อง เราสามารถใช้ไฟอ่อนๆนะคะไล่ระดับความร้อนขึ้นมาเรื่อยๆได้เลย นะแล้วก็ที่สำคัญค่ะน้ำมันทอดแคบหมูของเราก็จะไม่ดำไม่เสียไม่ไหม้ด้วยสามารถเอาไปเจียวกระเทียมต่อได้เลยนะเดี๋ยวการจะใช้น้ำมันนี่แหละค่ะที่ทอดแคบหมูเสร็จแล้วการก็จะเอาไปเจียวกระเทียมต่อ เห็นไหมหนังหมูพองฟูกรอบสะใจยิ่งกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนะ ค่ะทีนี้พอเขาพองฟูเต็มที่ได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะทอดให้เขาเพิ่มความกรอบ ใกล้จะได้ที่แบบนี้นะ ปรับไฟค่ะ แรงสุดเลย ไล่น้ำมันเนาะ เราจะได้กากหมูแบบไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วเราก็ช้อนขึ้น นี่ค่ะ เราก็จะได้กากหมูกรอบๆพองๆแบบนี้นะ ทอดกันแบบใหม่ๆเลย แล้วก็น้ำมันใสๆแบบนี้เลย เอาไว้กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวแห้งเราแล้วนะคะ นี่แล้วกานก็จะพักให้สะเด็ดน้ำมันจ้า น้ำมันยังร้อนๆอยู่แบบนี้ อย่าเพิ่งใส่กระเทียมลงไปเนาะ ถ้าเราเอากระเทียมลงไปเจียวเลยอะรับรองค่ะ กระเทียมไหม้ ปล่อยให้น้ำมันนะคะ เริ่มเย็นสักนิดนึง อันนี้ของการปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว น้ำมันยังร้อนอยู่เนาะ แต่แล้วการก็ยังไม่ได้ติดแก๊สค่ะ การก็จะเอากระเทียมค่ะ ลงไปเจียวเลย อืม แก๊สยังไม่ได้ติด <laughs> น้ำมันยังร้อนอยู่ เจียวไปก่อน ค่ะ ความร้อนลดลงเราก็เปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะในการเจียวกระเทียมไป อยากจะเจียวให้กระเทียมมีรสชาติแล้วก็มีความหอมนะคะ ฉีดน้ำปลาลงไปสักประมาณประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะ แล้วก็เจียวต่อไป จะทำให้กระเทียมอะค่ะ มีความกรอบแล้วก็มีความหอมค่ะ เนี่ยค่ะ สีประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วเราก็ตักขึ้นเลย การจะใช้อ่าจะใช้ทั้งน้ำมันทั้งกระเทียมเจียวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำมันกระเทียมเจียวแบบเดือดๆแบบนี้นะ น้ำซอสที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาผ่านความร้อน โดยการจะเอามาตั้งให้เดือด แค่ให้พอเดือดพอนะ ไม่ได้เคี่ยวค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆให้เขาเดือดขึ้นมาฟู่หนึ่งแล้วก็ปิดแก๊สใช้ได้เลย นี่ค่ะ ปล่อยเดือดๆแบบนี้นะคะ พอแล้วค่ะ อ่า ปิดแก๊ส แล้วก็เราก็พักไว้นะ ให้น้ำซอสเนี่ยค่ะ เย็นตัวลง นี่เราก็จะได้น้ำซอส เข้มข้นเข้มข้นเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ก่อนจ้า การจะใช้กระทะที่เจียวน้ำมันเนาะ เอามาใส่น้ำค่ะ เดี๋ยวจะทำการลวกเส้นกับลวกผักกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วจ้า เราก็จะเอาเส้นนะคะ อ่ะ ใส่เข้าไป นี่ค่ะ นี่ เราจะลวกเส้นนะ วิธีการลวกเส้นไม่ให้ติดกันของการเป็นเส้นตาดอกบัวนะ เส้นนี้จะมีความเหนียวนุ่ม ถ้าเกิดลวกไม่ดีหลายๆคนประสบปัญหาคือเส้นอ่ะมันจะจับกันเป็นก้อนนะ นี่เลยค่ะ อ่า ถ้าใครลวกแบบเยอะๆอ่ะ การแนะนำให้พอเวลาขึ้นจากน้ำร้อนให้เอาไปน็อกน้ำเย็น แต่ของการแบบนี้เลย เสร็จน้ำเดือดอย่างนี้ ใส่น้ำเย็นกลับไป เพื่อน็อกเส้นนี่ใส่ให้น้ำที่จากเดือดๆอะค่ะ เขานิ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ตักเส้นนะคะ มีความสุกใสนี่ค่ะ ได้ที่แล้ว ค่ะ กานก็จะเอาเส้นนะคะใส่ถ้วย แล้วก็ไม่อยากให้เส้นติดนะคะ กานก็จะตักทั้งน้ำมันทั้งกระเทียมเจียวอะค่ะ คลุกเส้นแบบนี้ไว้ ไหมเส้นเราก็จะมีความเหนียวนุ่ม พักไว้ แล้วเราก็มาลวกผักต่อ ผักกับลูกชิ้นนะคะ ใส่ลงไป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ช้อนขึ้น นี่ค่ะ กานก็ลวกผักลวกลูกชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วกานก็จะมาใส่น้ำซอสที่กานเคี่ยวไว้นะคะ นี่น้ำซอสหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไป น้ำซอสสีสันมันยังไม่ดำอะค่ะ เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปได้แบบนี้ จะเป็นซีอิ๊วดำหวานนะ เสร็จแล้วเราก็คลุกค่ะ คลุกเส้น ถ้าน้ำซอสดูแล้วมันไม่ฉ่ำมากเนี้ย เราก็เพิ่มได้ ทำกินเองเนาะ เราก็ใส่เข้าไป <laughs> เออ เอาแบบฉ่ำๆไปเลยนะ อืม เนี่ย เราคลุกจนแบบว่า อืม เอาให้ได้ตามใจเลยนะ เราเน้นเส้น เราไม่เน้นผัก ค่ะ อย่างที่กานบอกอะค่ะ ใครมีหมูแดงก็ใส่หมูแดง ใครมีหมูต้มก็ใส่หมูต้มแบบของกานนี้ได้เลยนะ มีไส้มีตับต้มอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้หมด เสร็จเรียบร้อย ขาดไม่ได้เลย ถั่วป่นค่ะ ใส่ลงไป แล้วแต่ความชอบ กุ้งแห้งแดง ต้นหอมผักชี จุกๆลงไป แล้วก็กากเจียวค่ะ เพิ่มความหอมอีกนิดนึงก็คือกระเทียมเจียว หลังจากนั้นก็โคเลโคเรคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ไง เส้นเล็กแบบโบราณโบราณนะ ถ้าถ้าโบราณจริงๆอ่ะเขาต้องมีตับตับต้มนะ แล้วก็ไส้อ่อน เราก็จะคลุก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 แบบนี้เลยค่ะ เส้นมีความเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำซอสแบบนี้นะ เราทำกินเองง่ายๆ หอมๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมนี่เส้นมีความเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำซอสแบบนี้ เครื่องแน่นๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ นี่พร้อมเสิร์ฟจ้า เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ ครบรสแล้วค่ะ ไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่มแล้ว หรือใครอยากจะชอบความหอมๆของมะนาวนะคะ เราก็สามารถบีบมะนาวเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่นะ เส้นเล็กแห้งค่ะ ด้วยน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบนี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบนี้ค่ะ ไว้กิน